อืมปั้นปั้นให้เป็นก้อนหน่อย กินเป็นแฮม
อืม
กินเป็นเบอร์เกอร์เลยมึง
เมื่อไหร่ฟุตบอลไทยจะได้ไปฟุตบอลโลกห้าปีสิบปียี่สิบปี
โอ้ห้าปี
คิดว่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ย เอาในมุมมองของพี่ก่อนพี่ดันโย
อืม
ปัจจุบันและอนาคตมันจะเป็นยังไง พี่พี่ลีซอได้ข่าวว่าเคยครั้งหนึ่งได้ค่าตัวเป็นห้าล้านเลยเลยพี่ผมดูในรายการแฉวันก่อน
เออก็นอนคุยผู้หญิงไทยอะพี่อ๋อเหรอสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเที่ยงคืนแล้วถามเขากินข้าวยังครับผมบอกเขาเที่ยงคืนแล้วยี่เขาจะนอนแล้วมากินข้าวอะไรมาถามมาถาม
โอ้ยไม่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  โอ้ยมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ ทุกวันเลยนะยายเนี่ยทุกวันเลยนะ
โอ้ยก็ยายชอบเนาะมันเป็นการแก้
ถ้าแก้ทุกวันแบบนี้กินทุกวันแบบนี้อย่าลืมนะครับนี่นี่เจสุมินครับพี่น้องครับเจสุมินสำหรับคนนักดื่มสำหรับนักปาร์ตี้ครับดื่มทุกวันกินทุกวันนะครับมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับนะครับไปตรวจแล้วไขมันในเลือดสูงนะครับเจ็บชายโครงด้านขวาแสดงว่าตับคุณมีปัญหานะครับอย่าลืมตัวนี้กินตอนเช้าหรือว่ากินตอนระหว่างดื่มก็ได้ครับตอนเช้าถ้ากลัวแห้งก็กินเข้าไปเลยครับระหว่างดื่มส่วน
เอาอีกแล้วโฆษณาอีกแล้วจะโฆษณาอะไรกันเยอะแยะไปหมด
เอาถ้าไม่โฆษณาก็จะขายได้เหรอ
ก็หูแล้วมันเสียเวลาคนเขาจะดูคลิปนี่โฆษณาแป๊บเดียวก็โฆษณาอีกแล้ว
เอาก็โฆษณาให้มันขายได้ขายได้เสร็จก็เอาเงินมาจุนเจือทีมงานนี่ไง
ก็รู้ยายก็กินอยู่แล้วแต่แต่โฆษณามันเยอะไป
ก็ของมันดี
ก็รู้ว่าของมันดีไม่ไม่แล้วไม่ไม่ไม่
เออไม่ไม่ต้องโฆษณาแล้วนะ
ไม่แล้วหมูเนี่ย
โอเคโอเคไม่โฆษณาก็ไม่โฆษณาไลน์แอด แอล พี สองสองนะครับดูแล้ตับดื่มหนักพักตับดูแลตับครับ
โอ ย
ไม่แล้วป่ะ สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับโอ้โห อีพีนี้เป็นอีพีหนึ่งที่ผมมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากนะครับเป็นแฟนคลับมากเลยขอต้อนรับครับวิรเทพวิโนไทยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
Three against two. Can they finish? Yes, they can. This was an
แล้วก็พี่ยังก็
ดานโยครับดานโย
พี่ดันโยดันโยนะครับ
ดานโย
นี่คือเป็นหนึ่งในฟุตบอลทีมชาติไทยที่อายุน้อยที่สุดแล้วก็ที่สำคัญนะครับเคยไปอยู่สโมสรทางยุโรปแล้วก็ในประเทศไทยก็ไปอยู่หลาย
อ่า หลายสโมสรเลย
หลายสโมสรมากเลยและเป็นคนหนึ่งที่ค่าตัวสูงที่สุดในประเทศไทยอีกคนหนึ่งด้วยก็ว่าได้
ครับ อ่า อดีตอดีตอดีต
ที่สำหรับประเทศไทยมันขนาดไหนแล้วพี่ตอนนี้
โอ้เป็นได้ดีมากครับเพราะเป็นอะไรตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยดันโยเล่นกันอยู่เนี่ยมันก็เงินเงินมันก็เยอะกว่าเยอะกว่าพวกเอ่อเขาเรียกพนักงานเงินเดือนที่เริ่มต้นจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยสมัยนู้นผมได้เงินแรกๆก็เดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่นตอนอายุสิบแปดสิบเก้าอะไรเงี้ยพี่
เหรอครับ อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับ
เงินเดือนหนึ่งเดือนสี่ห้าหมื่น
ใช่ถ้าพอคุณเริ่มเก่งขึ้นติดทีมชาติหรืออะไรเงี้ยเงินเดือนเป็นหลักแสนเลยพี่ทุกวันนี้บางคนนี่เป็นหลักล้านนะบ้านเราอะพี่ใช่ครับ
โอ้ โอ้เหรอ ใครที่ใฝ่ฝันนะครับเด็กๆที่ใฝ่ฝันเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอาชีพได้เลยเป็นเยาวชนทีมชาติแล้วก็ติดทีมชาติแรกๆด้วย
เออ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าวันนี้มากินอาหารอีสาน
ครับผม
ที่รีสอร์ทเคยทานไหม
เออผมผมทานประจำอยู่แล้วคุณแม่ผมคนอีสานด้วยพี่ใช่ชอบทานแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทานแบบว่าอาหารที่เอ่อมันเรียกเมนูแปลกๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ทานทั่วไปได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วแล้วดันคุยเนี่ยเขาเขา
<laughs> ดันโยดันโย
ดันโย่เหรอ
เอาแล้ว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 
เฮ้ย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 เตะบอลอะไร
เอาแล้ว เออเอาดิตามไปดิตามไปดิ
เอางี้
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบทานเหรอ
ยายมานี่ยายมานี่
เตะโดนขาตลอดเลยนะ
ยายมานี่ห้าลูกถ้าโดนสามลูกผมเลี้ยงข้าวเลยแต่ถ้าไม่โดนจ่ายเองนะ
โอเค
โอเคได้
เออ
มา
ตั้งเองเลยลูกแรกนะครับ
<laughs>
ห้าลูกถ้าโดนสามลูกนี่ผมเลี้ยงแต่ถ้าไม่โดนเนี่ยจ่ายเอง
เออ เออดานโยเอ่อ
แล้วแต่เลย
สโมลปัส
เอกแอร์
อีปูเดอะเก้าอี้ลนสามที
ทำไม problème ตลา
อ่ะนะ
อ่ะ
ไม่ละทุเช
บุงลังเตงเตเต็งเตตามติงปงเต็งกินแบบบาย
อ่า
แต่ป้องนี้
อ่า
เอาเถอะเอาเถอะ
<laughs> เอาเถอะเอาเถอะเอา
ร้อนร้อน เอา
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ให้เขานับก่อนให้พี่เขานับก่อนหนึ่งสองสามโอเค
เออโอเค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 
ปงเล็งปัง เนี่ย
ว้าย
เล่นดิเร็วๆร้อนพวกมึงอะนะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนแล้วนายนะ เฮ้ยเอาให้เอาให้โดนนะ
วงเล็งปัง
เออ
หนึ่งลูกหนึ่งลูก
หนึ่งลูกหนึ่งลูก
เหลืออีกสี่เหลืออีกสี่
โอ้แม่นเว้ย
ลูกที่สองครับลูกที่สองลูกแรกโดนไปแล้ว
ลังเป็น
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยไปโดนไปโดน
เอาสามลูก
อ้าวมึงไม่ได้อธิบายนานแล้วกูคิดว่าลูกเดียว
เอิงเดอเตรดใช่ไหม
เอาละครับ
เออเออเดทเทรด
เตรดเตรดอะ
ตัว
ตัวเหรอเอาสามอ่ะไม่โดนได้ไงเดี๋ยวกินข้าวฟรี
เป็นตองกู้
เตะบอลเป็นที่เปล่ากูถามจริงๆ
ไม่เป็นแล้ว
เป็นนักบอลอาชีพหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยเป็น
แต่ต้องกินข้าวฟรี
เหลือ เหลือสองลูกนะครับถ้าสองลูกนี่โดนก็กินข้าวฟรีนะครับ
ถ้าไม่โดนใจเอง
จากกันเลยใครได้ถ้าไม่โดนจ่ายเองนะครับ
เออ แทนกูแล้วกัน
ผมเหรอทีเนี้ย
เออ
พอถึงเวลาที่กดดันต้องเป็นต้องมาให้กูเตะ
เออใช่ก็ต้องเป็นมึงอ่ะ
รัช ว้าย เฮ้ย
เมื่อกี้เขายังสอนกันอยู่เลยเมื่อกี้
พื้นสนามมัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยังไงเอาไงเอาให้อีกสองลูกถ้าโดนสองลูกผมเลี้ยงอ่ะ
คุณกับผมคนละลูกดีกว่าอ่ะ
เออ
เออเอาเอาเอา
คุณกับผมคนละลูก
ไกลไปไหมเอาใกล้ๆไหม
ได้อยู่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 
ได้แล้วพี่เฮ้ยพี่ไม่
ไกลไปไหม
ไม่ไม่
เฮ้ย
มา
พี่จะมาเอ้ยพี่จะมา
เอานี้ไหม จะดูถูก
ลบเหลี่ยมความสามารถผมได้ไงนี่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
เออ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มันไปทางนั้นตลอดเลยวะไม่โดนจริงว่ะ
เฮ้ย
กูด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 ู
เอาไว้นะ
โอเคเอ้ยเดอตรัว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงติดทีม
อีกลูกหนึ่งได้ไหมอีกลูกหนึ่งได้ไหม
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
เฮ้ยผมผมดีกว่าผมยังไม่โดนเลยวันนี้ผมยังไม่โดนเลย
เออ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 
ขอแก้มือขอแก้มือ
เออเออ
ไป เฮ้ย
เจ็บมึง แค่นี้มึงเดินไม่ได้อะ
โจไปตั้งใหม่เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตั้งได้ดี ตั้งได้ดี
ไม่โดนโปด
โอ้โห สมชื่อสมชื่อ
เย้
ไปไปพิสูจน์แล้วกินข้าวกันกินข้าวกันกินข้าวกินข้าวครับ
กินข้าวฟรีกินข้าวฟรี
แม่แม่มาผูกแขนให้พ้นนะ
ผูกคอต่อแขนมันเหมือนพิธีสมรสหรือเปล่า
เออแค้นแค้น ผูกข้อต่อแขนคือบ้านเราเนี่ยเวลาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าเราจะไปไหนมาไหน
ผูกเสี่ยวผูกเสี่ยว
ครับ
อวยพรด้วยวิธีแบบนี้
อ๋อ
เป็นการอวยใจให้พร นั่งนั่งนั่ง
อ่ะผูกแขนผูกแขน
ดีป่ะ
ได้ไม่เป็นไรเขาทำเล่น แค่ถ่าย
อ๋อ
เอาใจออก
เอาไปนี่ละเอาไป ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ดีกว่าเขาเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ ซอยพัฒกันพัฒนานะครับฟุตบอลบ้านเฮาให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาไอรีซ่อก็คือกันนะครับ
ครับ
นี่คือสุดยอดฮีโร่ของคนไทยนะครับให้ขวดนี้ให้ขวดนี้ดีกว่าเขาครับขอให้สมใจปรารถนาให้ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลอย่างที่คาดหวัง
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
นะครับหลักการซอยกันพัฒนาอาชีพฟุตบอลบ้านเฮาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไปบอลโลกและที่สำคัญแต่งงานก็ขอให้มีความสุขด้วยล่ะเด้
ครับขอบ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณดีๆครับขอบคุณหลายๆ
อ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมาก
手心胸什么的手声，我叫就怎么就，我打灯怎么定，
อ๋อครับครับ
我长心胸经，我听见个不手，
อ๋อชิงชง
แปลดิ
什么的。
ชิงชิงชิง
แปลกูดิ
พูดเขาพูดความหมายดีความหมายดีเออดี
อ้าวกูบอกว่าแปลไม่ได้บอกว่าไม่ดี
เออดีเชื่อคิวเถอะ
ชื่อหวังวิ่งกับตัวบา
我打定什么那个，我怎么怎么都对，
เทียง
อ๋อ
没得，
ปังเทียงปะนะ
อุ้ยเออ
这把送费先别别别，
พอได้ละมั้งเจ๊ รำคาญมันสักทีเถอะพอได้
ขอบคุณครับขอบคุณ
哎，拜拜，
ละมั้งเจ๊
ขอบคุณเขาขอบคุณเขา
拜拜拜拜拜拜，
ขอบคุณเขาขอบคุณ
พอได้ละมั้ง
呃，这个。
เขาเออขอบคุณเขาขอบคุณเขา
พอได้ละมั้งพอได้ละมั้งพอได้ละมั้ง
<laughs> เออไป
ไอ้แฟนอันนี้แฟนคลับ
แฟนคลับแฟนคลับโอ้เนี่ย
นี่แฟนคลับมาพี่มาพี่มา เออ
โอ้
เอ
คร
อัขอบคุณคร
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับโรเบิร์ต
เออ ขอบคุณครับผมโอ้โห
บายสีโซขวัญ อ่ะมาต้อนรับแบบอีสานแล้วก็อู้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 คนบ้านห้าว
ครับผม
นะครับคนอีสานต้อนรับนี่ครับ
ฮะ
ต้อนรับแบบบ้านเฮ้า
นี่ดีใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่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 ใช่ดี อันนี้เป็นเป็นอุ
<laughs>
ดีงามดีงาม
เป็นอุเป็นอุของคนนครพนม
ครับผม
นี่กินได้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ต้อนรับกินได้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 
กินได้
ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มี
เออ
อ่าไม่มีก็ไม่มีปัญหากับมึงอยู่แล้ว กินได้กินก่อนกินก่อนกินก่อนนี่สองสาม
ต้อนรับต้อนรับ เขาจะหมักด้วยวิธีธรรมชาติแบบว่า
ได้นะ
อืม
ก็ไม่หนักเท่าไหร่ก็ได้อยู่
คนอีสานเรากินแบบนี้
นี่คือเป็นเป็นอะไรมันเหล้าเหรอพี่
เราอุ
เหล้าอุ
ครับ
แรงอยู่พี่แรงอยู่นะแรงอยู่แต่ว่าอันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์พี่พอจะรู้ไหมคล้ายๆเหล้าขาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ประมาณ ร้อยแปดสิบ ไม่ถึง
รู้ว่ามันเป็นอะไรนะร้อยแปดสิบ
แล้วมาอยู่เมืองไทยนี่ตอนแรกๆมาอยู่ทีมไหนครับเนี่ย
ก็มามาที่เมืองตรงนี้แหละ
เมืองทองเลยเหรอ
เมืองทองครับ
ใช่ใช่
ครับเขาใครเป็นคนไปเห็นนะครับ
โอ้ตอนแรกมีมีเพื่อนผมเล่นก่อน
อืม
เล่นในเมืองทองก่อนเขาเล่นที่สาม
ครับ
เขาตามเมืองทองขึ้นมาที่สองเขาอยากไปอยากให้ผมมาเต็นเขาเออ
อ๋ออ๋อเขาอยากออกแล้วให้คุณมาแทนเขาไอวอ
ใช่เขาเจอให้
ใช่
รี่โคส
ผมมามาเต็นเขาเพื่อนผมเป็นคนไอวอรี่
อ่า
อยู่ไอวอรี่โคสนี่คุณเล่นทีมอะไรสโมสรหรือว่าทีมอะไรอยู่
โคสต์ด้วย ใช่ใช่เล่นที่แอฟริกามีสโมสรที่ผมเล่นอยู่
ชื่อว่าอะไร
ซานเปโตร
ซานเปโตร
เออแล้วก็ติดทีมชาติสิบ
ซานเปโตร
เดี๋ยวจะให้คุณ
นี่คืออะไรครับ
พี่ลีซอร์แล้วก็พี่ไอดอล
ดานโยครับ
ดัน
ไอดอลมาจากไหน
ดันโยทำอาหารอีสาน
ครับ
เนี่ยก็คือทำก้อยเสือแล้วเอาไปลวกก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะครับเสือร้องไห้แล้วเราก็จะมาก้อยก้อยแบบอีสานง่ายๆอย่างบอกอาหารอีสานมันจะเหมือนเรียบง่ายแต่เราก็ไม่ได้มักง่ายง่ายๆแต่ว่าเราใส่เครื่องปรุงไม่กี่อย่างก็จะกลายเป็นอาหารที่คนต้องมาทานที่ร้านบ่อยๆแล้ว
ครับ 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 อ่า
อ่ะอันดับแรก อินโยทำครับเสือร้องไห้เอาแบบก้อยนะ
ก้อยก้อยก้อยคือดิบ
ใส่สักหน่อย
น่ากินน่ากินนี่
อ่ะเอาเลยคลุกเลย
อ่ะคลุกคลุก
นี่ก่อนปะ
เออเออคนคนให้มันแตกๆใส่เกลือครับพี่หยิบเลยก็ได้ครับ
เออคลุกก่อนคนคนกันก่อนเออ ไหว หยิบนะ
ครับ
ไม่ถูกใส่ใส่
ใส่ใส่ยังไง
ต้องใส่อย่างนี้
ยังไงพี่
ปึ๊บ
มันจะหัวตัวเองแล้วไม่ใช่มันไม่ลงไปเลยนะ
อ๋อหัว
โอ้ ทุ่มเทซะด้วย
ให้มันเข้าเข้าก่อนเสร็จปึ๊บ
ครับ
อืม
ผงนัวผงนัวนี่หยิบใส่ได้เหมือนเดิมนะพี่นะ
อ่าผงนัว ได้เลยอ่ะ
ใส่พี่นะโอเคเยอะขนาดไหนครับ
เฮ้ยทำทำอาหารเป็นนะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมอ่ะต้องใส่อย่างนี้เหรอ เหมือนเหรอเหมือนเหรอได้เหรอ
หมดเลยหมดเลย
เฮ้ยนี่แล้วว่า
แต่ถ้าเอาลีลาหน่อยอย่างนี้พี่โยนั่นพี่โยต้อง
เออเอานิดนึงเร็วๆเร็วๆหน่อย
อ่าให้เหมือนอีสานหน่อย
ที่เหมือนที่มึงชอบทำในห้องน้ำอ่ะ
อันนั้นชักเบ้าอ่ะอันนั้นชักเบ้า
รัวๆอย่างเงี้ย ข้าวคั่วอันนี้ข้าวคั่วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้ว
ให้ความหอม
เออนี่นี่
ใส่อีกใส่อีก
อีกสักอีกนะครับ
อีกหน่อยนะ คนโดนไอ้นี่มันเนี่ยมันไม่ได้คนเลยอ่า
นี่เลือดวะนี่เลือด อ๋อมาอยู่เมืองทองสิบห้าปีก็เป็นนักเตะมา
ใช่ใช่ก็ตอนนี้กลับมาเป็นเอ่อผู้ช่วยก่อนครับ
แล้วก็ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็น คนสอนแล้ว พอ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 
เยอะไป
เยอะไปปะ
เอาออกก่อน
เอาออกหน่อยนึง
เอ้ยอย่านะอุ้ย
อุ้ย เออ นี่อ้วก
อันนี้ถ้าเราไม่ไม่กินเราก็ไปคั่วได้
นี่คือกินได้เหรอพี่จริงๆกินได้เลยฮะ
ได้แล้วครับ
เออนี่
เพิ่มสีสันหน่อย
อ่า
อืมได้แล้วครับ
อุ้ย เราแต่งหน้านิดนึง
ก้อยฝีมือของนี่ครับ นี่
นี่ก้อยของดันฝีมือดันโย
ดันโยนะครับแล้วก็
โอ้มันก็ทำง่ายนะพี่เนาะ
รีซอร์นะครับง่ายๆครับง่ายๆมาก กันเหนียวกันเหนียว แตกไหม
ผมหมดเลยนะ
เฮ้ย แต่ถ้าคนอีสานเลยจะกินนี้พี่ดันโยครับ
เออ
อีสานกินนี้เลย
ปั้นปั้นอย่างนี้
เนี่ย เอามาอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย
นี่อืมแล้วปั้นปั้นให้เป็นก้อนนะ
อืม
กินเป็นแฮมกินเป็นเบอร์เกอร์เลยมึง
อืม
อืม
พี่ลีซอครับไปอยู่ไปยุโรปแรกๆเนี่ยอยู่สโมสรอะไรนะครับ
นี่ คริสตัลพาเลซครับพี่
คริสตัลพาเลซ
ตอนตอนเยาวชนใช่ครับ
อืม
ผมไปตอนอายุสิบสี่พี่อยู่จนถึงมาอายุมาสิบเก้าครับ
อยู่ถึงสิบเก้าปีอืม
ใช่ ก็เล่นทีมสโมสรเออแบบในระดับเยาวชนพี่
ครับแล้วก็
แล้ว กลับมาเล่นที่เมืองไทย
เป็นทีมชาติเลยไหมครับกลับมา
ตอนนั้นผมไปก่อนไปผมติดทีมชาติแล้วพี่ชุด ยู สิบเจ็ด ที่ผมบอกครับ
อ๋อ
แต่ผมติดตอนอายุสิบสี่
ครับ
ผมไปที่อเมริกาตอนหลังจากที่ไปทีมชาติแล้วก็ถึงไป
ผมจำได้ว่าคุณพ่อคุณเป็นคนส่งเสริมมากๆพาไปเล่นตอนตอนยังตอนยังไม่มีใครรู้จักตอนนั้นคนรู้จักรีซอร์จากไหนครับ
น่าจะเป็นฟุตบอลนี่แหละครับ
อืม
ฟุตบอล ยู สิบเจ็ด นี่แหละครับครั้งแรกที่ผมติดทีมชาติเลยตอนแรกผมเล่นทีมโรงเรียนมาก่อน
โรงเรียนอ๋อ
ทีมโรงเรียนเล่นฟุตบอลกรมพละศึกษาเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็เริ่มพอมีถ้าในวงการฟุตบอลนักเรียนอ่ะก็เริ่มมีคนรู้จักบ้าง
ครับ
แต่พอเริ่มได้ไปที่ทีมชาติเนี่ยเยาวชนทีมชาติ ยู สิบเจ็ด เนี่ย
อืม
มันก็เริ่มเหมือนฮือฮานิดนึงเพราะว่าตอนผมอายุสิบสี่อะพี่
อ่ะ
ก็แบกรุ่นไปสิบสามไปสามปีมันก็เลยค่อนข้างแบบแบบแล้วชื่อผมแปลก
อืม
ชื่อรีซอร์ครับ
เออผมยัง
คนเราคิดว่าเป็นชาวเขาลงมาจากดอยมาเตะฟุตบอลอะไรเงี้ย
ครับใช่ไหม
จริงๆมันเป็นไม่ไม่ใช่ครับผมเกิดที่กรุงเทพเนี่ยแต่ว่าชื่อเนี่ยคุณแม่เขาเคยสมัยที่เขาเรียนมหาวิทยาลัยเขาไปสอนเด็กที่เผ่ารีซอร์เนี่ยแล้วเขาประทับใจเด็กที่นั่น
อืม อ๋อ
ก็เลยเอาชื่อมาตั้งให้ลูกอะไรเงี้ยคนที่คิดว่าเป็นแบบชาวเขาหรือมาเตะบอลจริงๆไม่ใช่ไงพี่
อันนี้กูไม่รู้นะเพิ่งรู้
ผมผมถามในฐานะที่ผมแบบอาจจะไม่ช่ำชองในฟุตบอลมากๆเวลาที่ไปอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยตอนสมัยไปอยู่ที่ตัมบาเลตการซ้อมเนี่ยมันต่างจากที่คนไทยทางทำซ้อมเยอะไหม
ครับ จริงๆถ้าในรายละเอียดของฟุตบอลนะครับอาจจะไม่ได้ไม่ต่างมากแบบก็มีการซ้อมแท็กติกซ้อมยิงประตูซ้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เมืองนอกเขาจะเน้นพวกรายละเอียด
ครับ
detail แล้วก็ความเข้มข้นพี่
อ่า
แล้วบ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้น่าสนใจเท่าอาชีพอื่นบางคนอยากไปเป็นศิลปิน
ครับ ครับ
อยากทำนู่นทำนี่สิ่งเร้าอะครับมันมันเยอะ
ความทุ่มเทของไทยกับต่างประเทศมันใกล้เคียงกันไหม
ก็ถ้าสมัยก่อนเขาดีกว่าแต่สมัยนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรามีฟุตบอลอาชีพ
ความอยากความแบบ อ่าอ่า อ่า
เรามีให้เห็นว่าสามารถ ทำหาเงินเดือนได้รายได้สูงขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ รายได้เขาเรียกว่ารายการในการแข่งฟุตบอลของต่างประเทศมันอาจจะมีเยอะทำให้เด็กๆมีความเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากที่จะแบบคือมันมันเยอะรายการแข่งมาเยอะแต่ไทยเขาเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับแต่ว่าแต่ว่าคือผมว่าคือวิธีโครงสร้างมันมันอาจจะของเราอาจจะผิดหลักจากเขาไปนิดนึงเพราะเขามีฟุตบอลอาชีพมานานแล้วเงี้ย
คือสามารถมองว่าเป็นอาชีพตั้งแต่เด็กได้เลยพ่อแม่บอกว่าไปฟุตบอลก็มุ่งฟุตบอลตั้งแต่เด็กแบบ
ใช่ ใช่นักฟุตบอลเนี่ยถ้าเมืองนอกเนี่ยมึงไม่ใช่แค่ว่ามีเงินเลี้ยงชีพที่
ครับ
ชีวิตสบายเลยอ่ะ
ว่าเอออะไรนะ
ฮะ
Lettuce
ลาชอสเป็นอาหารฝรั่งเหรอ
อะไรนะครับ
Lettuce
ลาชอส
ภาษาไทยเรียกอะไรฮะ
ลาบเทา
ละ
กระอะ
ลาบเทา
ลาเปล่า
เราอะ
อันนี้เป็น เป็น สาหร่ายน้ำจืดนี่เนี่ยเป็นสาหร่ายน้ำจืดแล้วเอามาทำเป็นอันนี้จะมีโอ้โปรตีนมีคลอโรฟิลมีอะไรเยอะมาก
หืม สาหร่ายน้ำจืด โอ้
เนี่ยเนี่ย มันจะอยู่ในน้ำลึกๆเป็นสาหร่ายน้ำจืด
<laughs> มันอยู่ มันอยู่ข้างล่างๆอ่ะที่มันเป็นตะกอนอ่ะเหมือนตะไคร่ติดอยู่ตามนั่นอ่ะเขาเอามาให้เรากิน
เดี๋ยวนี้เขาสะอาดแล้วเขาสะอาดเขาเขาจะทำเป็นแบบเป็นฟาร์ม
อ๋อสะอาดแล้ว
ฟาร์ม
เลยเป็นฟาร์ม
อ๋อฟาร์มอะไรอย่างนั้นเลยครับ
สะอาดเลย
สาหร่ายสาหร่าย
ให้มันตักเองมันไม่ตักหรอกตักเองตักให้มันเลยนี่วันของมึงเลยเพื่อนเนี่ยเฉิดฉาย
ไม่ใช่
ลาบเทาครั้งแรกนะครับ
หน่อยวันนี้ อะไรนะ
ลาบเทา
ลาบเทาอ๋อ
ครับของพี่ลีซอร์แล้วก็พี่นี่ไบอันนะครับ
ดันโยครับผมไม่ถูกสักครั้งเลยเรียกชื่อไปหมด
โอ้ ครั้งแรกของพี่ลีซอร์เหมือนกันนะครับลาบเทาครับ
ใช่ รสชาติมันเป็นทั้งไหนพี่
แล้วของพี่ดันโดนะครับ
ดัน <laughs> ดันโย
ยังอีก
อย่าไปคิดว่ามันไม่อร่อยอย่าเพิ่งกลืนดิ เออมันไม่แย่มึงก็มึงคิดไปก่อนมันแย่ไงเออเขาไม่แกล้งมึงหรอกมันชอบคิดว่าพี่จะแกล้งมัน
อืม
อืม
นักฟุตบอลในบ้านเฮาเนี่ย
เออ
แต่ละสโมสรเนี่ยมีมีคนทางแอฟริกามาเป็นคนเตะในแต่ละสโมสรนี่ก็หลายขึ้นกันเพราะอีหยังครับคือทำไมฝรั่งมีบ่ฝรั่งฝรั่งก็มี
ครับ มีมีฝรั่งก็มีครับ
มีมี
แต่
มีแอฟริกาแบบพวกอเมริกาใต้พวกบราซิล
บราซิล อืม
อ๋อ
พวกอะไรเงี้ยครับมี
อืมมันมีเยอะ
ยุโรปก็มีอะไรเงี้ย
แล้วเขามาเตะบานเฮาเขาคุ้มอยู่บ่ครับเขาคุ้มบ่เพราะว่าค่าตอบแทนมันมันคุ้มอยู่บ่
บัตรคนแอฟริกาก็คุ้มนะ
คุ้มบ่
ไม่รู้คนคนฝรั่งเป็นยังไงบัตรคนแอฟริกาก็คุ้ม
ผม
สิ่งแรกถ้าเรามาอยู่นี่หนึ่งเดือนเอยตังประเทศไทยกับแอฟริกาก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่าก็อ่าอ่าเหมือนเหมือนกันค่าค่าจ้างสูงกว่าพี่แล้วก็ค่าครองชีพอ่ะ
สูงกว่าเอยได้ดีดูดีกว่า เออสูงกว่า เออเออ
ต่ำส่วนอาหารการกินอะไรไม่ได้แพงมาก
ใช่ไม่ได้แพง
ครับครับ
นะครับ
มากเราก็ทำให้เวลาเรามามามาใช้ชีวิตที่นี่แบบเราดูแล
ครับครับอ๋ออ๋อ
family ได้ไง
อืม
ให้เราได้ใช่
อ๋อเป็นเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเอ่อรายได้ของนักเตะไทย
ครับ
กับนักเตะต่างชาติที่มาจะไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาอเมริกาใต้หรือยุโรปเนี่ยมันจะคนละ rate กันครับ
ครับ
ถ้าเป็นต่างชาติเนี้ยก็จะ rate สูงกว่าคนไทยอะไรเงี้ยครับก็จะได้ถือว่าคุ้มอยู่ครับ
เมืองทองสิบห้าปีเริ่มจากนักฟุตบอลก่อนแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นคนไทยแล้วก็ความเรียบง่ายในการใช้ชีวิต
ใช่
ใช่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 
อย่างนี้อ๋อ
ย่างขึ้นบันไดลงบันไดซื่อซื่อก็เมื่อยหลาย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่เมื่อย กินหยังก็แน่นเบิด กินน้อยน้อยก็แน่น จุกเสียบขึ้นมา เลยไปหาหมอ หมอว่าไขมันพอกตับ จ้ะไขมันในเลือดสูง เห็นเขาว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากินก็เลยลองกินไปเดือนกว่าๆนี่ล่ะเลยไปหาหมออีกเทื่อหนึ่งหมอบอกว่าไขมันลดลงเมื่อยก็บ่เมื่อยเฮ็ดเวียกได้ดีขึ้นก็เลยกินมาเรื่อยๆก็บ่ค่อยเมื่อยแล้วกินต่อไปตัวมันดีไงเป็นสมุนไพร ผู้ใดมีอาการเมื่อยค่ะตับสูงก็ลองเบิ่งเด้อเอามากินสิดีขึ้น
เออเออเออ
ก็จำผมจำได้ผมมาเขาผมสอนภาษาไทยไง
อืม
ก็อยากให้เขาพูดไทยได้
เออเหรอสอนมาแบบ
ครับ
เวลาเล่นในสนามอ่ะถ้าสมมติคุณไม่พอใจเลยคุณพูดไปเลยคำว่า
ไหน
ไอ้
อืมเออ
ผมสอนเขาเขาบอกว่าเฮ้ยคำนี้คำนี้พูดได้แมตช์แรกลงไปเล่น
ดีนะ เออ
หลังที่เจอผมที่ผมสอน กรรมการเป่าไม่พอใจ
เออ
ด่ากรรมการไอ้ กรรมการชูใบแดงให้เลย ผมประทับใจเพื่อนคนนี้มาก
เออ
คิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีไหมเออไม่ดีเลย
ผมก็บอก
ก็ดีนะจริงใจนะ
ผมผมก็ตะโกนไป
ก็บอกว่าชอบจริงใจแบบตรงๆไม่ใช่เหรอ
ใช่
ผมก็ตะโกนไปไอ้ดำพูดไม่ได้ไปพูดไกลๆเขามันพูดใส่หน้ากรรมการเลยพี่ไอ้อย่างนี้เลยอ่ะเรียบร้อยโดนใบแดงเลยผมแบบโอ้
เออ เออ
ก็มึงสอนกู
ตาย เมื่อก่อนสมัยก่อนผมนอนแคมป์ไงพี่นอนแคมป์แบบนอนรวมอ่ะแล้วก็เป็นเตียงสองชั้น
ครับ อ่าอ่า ครับ
ผมก็จะนอนเตียงที่ชั้นสองก็มีมันอยู่ข้างแล้วก็เพื่อนมันอีกคนที่เป็นแอฟริกาเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า ครับอ่า
เออก็นอนคุยผู้หญิงไทยอะพี่อ๋อเหรอสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเที่ยงคืนแล้วถามเขากินข้าวยังครับผมบอกเขาเที่ยงคืนแล้วยี่เขาจะนอนแล้วมากินข้าวอะไรมาถามเขาถาม
มึง
ตลกมากผมว่าโอ้โหแล้วคุยแบบสุภาพเป็นไงบ้างครับ
เออ
มึงเป็นนี่
แล้วพี่ลีซอล่ะชอบอะไรตัวเขาถึงได้คบขนาดนี้คบมานาน
เขาเป็นคนอย่างเงี้ยพี่อย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า เขายิ้มเก่งเนาะ
เขายิ้มเก่งทำอะไรเขาก็ไม่โกรธแล้วก็คือแล้วเวลาเล่นเขาเป็นคนเล่นเก่งเขาเป็นหนึ่งในนักเตะไทยนักเตะต่างชาติเล่นในเมืองไทยที่ผมว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งในเมืองไทย
เออ อ่า ว้าวเขาเล่นตำแหน่งอะไร
อยากกินอะไร
เขาเล่นกองกลาง
กองกลางเจอกันครั้งแรกที่ไหนอ่ะ
ผมเล่นกองหน้าด้วย ที่เมืองทองนี่แหละครับ
อ๋อมาเจอกันในสโมสรนี่แหละ
ผมผมกลับมาจากเบลเยียมภายนอกถ้าเราเจอสมมติคนทั่วไปเจออาจจะดูแบบน่ากลัว
ครับ ครับ
เฮ้ยผิวสีผิวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นคนนิสัยดีอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยติดเรื่องนี้ผู้หญิงอย่างเดียว
เออเออเออ อ่า
คือชอบไปคุยคนนั้นคนนี้
มึงเป็นอะไรกับเรื่องอย่างนี้วะ
บ่อยมึงบ่อยมากมึงทำแล้ว
คู่สีคู่สี
อะไรมาวางไม่ได้ผมกินแล้วเนี่ยฮะนี่อะไรครับพี่
นี่นี่อันนี้ลาบคั่วเมื่อกี้
อ๋อที่เอาเมื่อกี้เฮ้ยอร่อยนะพอไปคั่วมาอร่อยเลย
เนี่ย
เฮ้ยอะไรพี่
อันนี้เขาเรียก
เหมือนเหมือน
อันนี้อันนี้เทา
คือกันบ่
สาหร่ายอันนี้เป็นไข่ผำ
ฮะ
ไข่ผำ
ไข่ผำ
ไข่ปั๊ม
ใช่ อ่ามัน
ฮะ
ไข่ปั๊ม
อันนี้ก็นี่ก็สะอาดสะอาดอยู่ในน้ำสะอาดเท่านั้น
ครับ พี่พี่สอนพูดไข่ผำนะ
ไข่
ไข่
ผำ
ปั๊ม
ผำ
ปั๊ม
ไม่ใช่ปามผำ
ปั๊ม
ผำ
ปั๊ม
ผำ
พี่กูผิดตอนไหนวะ
ข้าวมันกระเด็น
ลองชิมดูลองชิมดู
ไข่ผำอุ้ย
อืม
ไข่ผำ
ไข่ผำ อืม
ใส่เป็นเนื้อมาแทน
อืมเป็นไงโอเคโอเค
อืม อืม
ไข่ผำ แต่จริงๆนะหลายๆเมนูผมไม่เคยกินนะพี่
ครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นที่อื่น
ผมเหมือนกันนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ถ่ายคลิปของพี่ลีซอไปแล้วก็กินอาหารหลากหลายไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คิดว่าวงการฟุตบอลไทยเนี่ย เอาในมุมมองของพี่ก่อนพี่ดานโย ปัจจุบันและอนาคตมันจะเป็นไง
ไม่ปัจจุบันนี้ก็ก็ดูแบบดูดีขึ้นอยู่นะ
อืม
อืมดีขึ้นต่างจากมาแรกๆไหม
ดูดูพัฒนา คนแรกๆดีเราก็มาถึงช่วงหนึ่งที่แบบไม่ดีเท่าไหร่อ่าตอนนี้กลับมากลับมาดีขึ้น
อ๋อ
อืม
คิดว่าอนาคตต้องดีกว่านี้
อู้แรกๆตอนที่ฟุตบอลลีกพุ่งตอนนั้นนะ
ใช่พี่
คนดูแน่นสนามทุกเม็ดเลยนะ
ใช่ ใช่มันจะเป็นช่วงเวลาครับบ้านเราเองมันจะเป็นตามไปตามกระแส
อ๋อ
มันมีบ้านเราสมมติช่วงที่เป็นดานโยมาแรกๆเนี่ยตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นกึ่งอาชีพยังไม่อาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ ครับ
แต่พอมาพักหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นมา
ครับ
ขึ้นมา
สองสามปีก็คือดีขึ้นเลย
อ่า
แล้วเป็นบอลอาชีพมีเงินเดือนสูงอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเลยแล้วก็คนดูเต็มสนามอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับเอาง่ายดานโยผมขอถามคุณคิดว่า เมื่อไหร่ฟุตบอลไทยจะได้ไปฟุตบอลโลก
อืม
อันนี้ก็ ความคิดของผมคิดว่าต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า
อืม
ห้าปีสิบปียี่สิบปี
โอ้ห้าปีโอ้ห้าปี <laughs> ยี่สิบปีก็นานเกิน
จริงเหรอห้าปีพอได้เหรอ
คือว่าห้าปีห้าปีว่า
ถ้าไม่ได้มึงโดนตบนะ
บางเรื่องไม่ห้าปีเนี่ยบางเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าดูทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
อ๋อ ปรับตรงไหนบ้างคิดว่า
ปรับที่ตัวมึงก่อนไหมหรือว่าไง
กูไม่เกี่ยว
เออ
<laughs> อยู่ที่ character ของนักบอลก่อนอันนี้ก็ต้องก็ต้อง
อะไรนะ character คาราเต้
character ของนักบอล
character
คาราเต้
ไม่ใช่การาเต้
character
character character
character เออ character ของนักบอลมากกว่าก็ต้อง
อ๋อ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนในนั้นมากกว่าน่าจะน่าจะ
ครับ
น่าจะไปได้
จะไปคาราเต้ทำไมมันเป็นฟุตบอลเนี่ย
พี่
ใครบอกว่าคาราเต้วะ
พี่ลีซอร์ล่ะครับคิดว่าฟุตบอลไทย
ครับ
อีกกี่ปีจะได้ไปบอลโลก
ผมว่าอันเนี้ยผม อีกเป็น อย่างที่บอกยี่สิบปีต้องเราเราต้องวางเป้านานขนาดนั้นเลยครับพี่เพราะว่าตอนเนี้ย
ยี่สิบปีเลยนะ อ๋อ
เหมือนโครงสร้างของเรามันยังไม่ดีพอพี่โครงสร้างในการสร้างระดับเยาวชนโครงสร้างในการที่จะแบบวางแผนการทำงานอะไรต่างๆเงี้ยผมรู้สึกว่าทั้งที่ที่ผมอยู่กับทีมชาติไทยมาช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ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 
ความสำเร็จอ่ะมันต้องเป็นพีระมิดแต่พี่
ครับ
รากฐานมันต้องแน่นก่อน
อ่าพูดดีพูด
อ่าทุกคนเหมือนแบบญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยทุกคนแบบฐานดีมากแล้วพอขึ้นไปเนี่ยก็ไปเจอกันข้างบนอะไรเงี้ยซึ่งบ้านเรามันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
พื้นฐาน พี่พี่ลีซอร์ได้ข่าวว่าเคยครั้งหนึ่งได้ค่าตัวเป็นห้าล้านเลยเลยพี่ผมดูในรายการแฉวันก่อน
เออเป็นค่าตัวคืออันนี้คือค่าตัวการการซื้อขายระหว่างสโมสรครับ
อันนั้นคืออะไร ซื้อขายกันระหว่างสโมสร
ไม่เออไม่ใช่เงินที่ไม่ใช่ค่าเหนื่อยที่ผมได้อะไรเงี้ย
อ๋อสโมสรสมมุติว่าซื้อตัวนักเตะไปร้อยล้านก็จะมีเข้าสโมสรด้วยเข้านักเตะด้วยใช่ไหมครับ
ซื้อตัวกันอะไรเงี้ย อ่าใช่นั่นคือสมมติถ้ามีการซื้อขายกันสมมติอย่างเช่นห้าล้านเนี่ยสโมสรแต่ละสโมสรซื้อขายกันผมจะได้เงินส่วนแบ่งจากการซื้อขายเนี่ยประมาณ
เป็นเปอร์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากห้าล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าเหนื่อยของผมที่จะได้ในต่อแต่ละ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ดิผมเพิ่งรู้นะ
เดือนอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็จะมีโบนัสต่างๆแต่ละแมตช์แข่ง
สมมุติว่านักฟุตบอลคนหนึ่งย้ายถูกซื้อตัวไปสโมสรนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของนักเตะ
ครับ
และอีกที่เหลือก็คือเป็นเงินเดือนอะไรอยู่ในนั้น
ของ อ่าเออคือ
เพื่อเอาไว้บริหารใช่ไหม
สมมติห้าล้านใช่พี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผมส่วนที่เหลือจะเป็นของอีกสโมสรหนึ่งที่เขาซื้อตัวที่เขาได้ซื้อขายกันอะพี่ส่วนของผมอีกไอ้พวก
สโมสรที่ที่เขาซื้อจากเรา
ใช่เงินเงินเดือนของผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งจากห้าล้านนี้ไม่เกี่ยว
อ่า อ้าว เหรอครับ
ใช่ห้าล้านนี่เป็นการซื้อขายตัวผมอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อโอเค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  อ๋ออ๋อต้องให้ต้องให้เจ้าของทีมที่เราซื้อมา
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็แดนโยเนี่ยสมัยก่อนเล่นทีมอย่างเมืองทองเงี้ยสมัยก่อนได้โบนัสเนี่ยพี่ เป็นเกมเกมหนึ่งเกือบแสนนะ
โอ้
ได้เป็นเงินสดแล้วอย่างเงี้ยเลยพี่เล่นเสร็จแข่งชนะเท่าไหร่ปุ๊บออกมารับเงินเลยนี่
ออกมาแล้วเงินเสร็จปุ๊บก็เข้าไปข้างล่างตึกแถวนั้น
ไปเลยใช่แถวนั้นจะมีร้านอะไรที่ไปก็ไปผ่อนคลายหน่อยใช่
นวดหน้าไป
พี่รู้ได้ไง
เขาหมอนวดเขาก็บอกว่าคุณมาคุณมาบ่อย
<laughs>
ก็ฝากไว้นะครับเป็นแฟนคลับฟุตบอลนะครับวันนี้สมใจอยากแล้ว
ได้ เออ
ทั้งสองท่านนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือน
ขอบคุณพี่เช่นกันครับ
ครับพูดชื่อร้านผมก่อน
เออ
ขอบคุณปิด ขอบคุณสแตกแดกตับครับ
เออ
พี่ตันโย
สเต็ก
สแตก
สเต็ก
แดกตับ
เด็กตับ
เออ
สแตกแดกตับ
สเต็กเด็กตับ
ไม่ใช่สแตกแดกตับ
เมื่อกี้มันพูดคำหนึ่งเดี๋ยวไปกัน
สแตกแดกตับ
สเต็กเด็ก
ตับ
ตับ
เออ
ต่อ
สเต็กเด็กตับ
ไม่ใช่สแตกสแตกแดกตับ
สะแตก
สเต็กเด็กตับ
อ่ะสแตกแดกแตก
โอ้ยแตกอะไรนะ
สเต็กเด็กแตก
<laughs>
ไม่พูดได้อันนี้
เพราะตับมันไม่ได้อะมันมันมันแตกมันได้อะ
เอ อ ฝากผลงานสอนท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอ้ยอย่าลืมนะครับเจสุมินด้วยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องตับนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยง่ายตัวเหลืองตาเหลืองนะครับไขมันในเลือดสูงนะครับคอเลสเตอรอลสูงนะครับฝากเลยนะครับเจสุมินนะครับอ้าวคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากคร
ครับ สวัสดี
คัรับ
บ
ครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากเลยพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
มันมากเลย มันมากเลย